ถ่ายรูปอันนี้ อันนี้ก็มีคนก็ถ่าย อัศจรรย์ตาเรามากเลย
ตรงนี้เหรอ
อ่า
ระวังขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวเราจะแป๊บๆนะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวเราก็จะไปกิน
อร่อย
อันนี้ก็กำลังออกดอก อันนี้เครื่องเคียงความไม่กี่นะคะ เครื่องเคียงอ่ะ อันนี้คือ มันน้อย อันนี้ห้องแพ็คของ สนามบินไง เวลาจะไปทางดูเหรอเนี่ย นี่ไงใจเราเอางี้ดีกว่าเนี่ย นะไม่เอาหมวกใช่ไหม
อืม
เอาลูกชอบก็ต้องตามใจลูกสิไม่ตามใจแม่ได้ไงเออลูกใส่นะไม่ใช่แม่ใส่
วันนี้แฟนเราก็เอาตัวใหญ่หน่อยเพราะแฟนเราตัวใหญ่
นี่นี่นี่ไงตัวใหญ่ฝั่งนี้เนี่ยมาฝั่งนี้ แม้ตัวเองยังไม่มีที่จะยัดแล้วไปจ่ายตังค์
วันนี้
เดี๋ยวเราก็จะไปร้านอื่นกันไปร้าน
เท่าไหร่
สามหมื่น
รองเท้า
เออก็ถูก
ที่อาจารย์เนาะ
ก็เด้นี่นะหมานี้จ้ะนะเครื่องสร้างฟันน่ะเด้
ไม่ต้นบนนั่นแหละ
นี่หมานี้จ้ะนะ แม่งเอ้ยสะดุดจังเออ เดี๋ยวเราทางนี้เดี๋ยวรองเท้านะคะ อืม เย็บปอเย็บปอ
โอ้ขาป้อมนี้
อืมอืม
เจ้านี่สี่ละสามสิบ
อีก็ใส่จอดใหม่ใส่ก็ได้เนี่ย
ตอนนี้
อ่าน่าใส่กันนี่
นูน่ะถ้าเป็นแบบนี้อะพี่มันลูกมัน
เอาไนกี้ไหม นี่ไงแล้วถ่ายรูปนี่แหละ
ไนกี้
ถ่ายแล้วสองรูปแล้ว
นี่ร้านอะไร
นี่มันทุบไปไง
เขาทุบตรงนี้เหรอเนาะ
เออ ไม่ปิดหรอก
โอ้ยน้ำมันได้ห้าปีแล้ว
ตอนนี้มาร้านไทยนะทุกคน
ได้มาร้านไทยร้าน
มาค่ะเรา วาง วางไว้นู่นนู่นเราตองมะม่วง ฮะ มาหาดูของไทยกันสิ ว่าเราจะเอาเราจะได้อะไร
น้ำพริกเผา
อันนั้นแหละ
น้ำพริกเผาแม่ประนอม
ดูดิ น้ำใบยะนางค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้มีแบบนี้แล้วนะ
ละ
นี่ไงหน่อไม้จ๊ะ
อ่าทำไมนี่
หน่อไม้ของญี่ปุ่น